สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกเอามาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของผู้ชายท่านหนึ่ง ที่เคยเล่าเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว ชื่อเรื่องว่าเดินป่าหลอน ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่จะพยายามเล่าให้ดีที่สุด ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ตอนที่เขาอายุประมาณยี่สิบต้นๆ เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน ในตอนนั้นเนี่ยเขาไปรู้จักกับรุ่นพี่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ที่เป็นญาติกัน ซึ่งเป็นญาติฝั่งแม่ ชื่อว่าพี่ต้น แล้วในตอนนั้น ด้วยความที่ที่ทำงานอยู่ใกล้กับบ้านของพี่ต้น ทำให้เวลามีปาร์ตี้ หรือมีกินเลี้ยงอะไรกัน พี่ต้นก็มักจะชวนไปด้วย แล้วพอไปบ่อยๆเข้า ก็เลยเริ่มสนิทกับพี่ๆทุกคนที่เป็นเพื่อนของพี่ต้น จนถึงในวันหนึ่ง ที่ไปนั่งกินกันตามปกติก็ได้ยินพี่ๆเขาคุยกันว่า อยากจะชวนทุกๆคนเนี่ยที่นั่งกินอยู่ด้วยกัน ไปเดินป่ากัน โดยที่พี่สองคนในกลุ่มจากห้าคน เขาเคยไปเดินป่ามาแล้วหลายครั้ง ตอนนั้นหลังจากที่นั่งกินก็เริ่มเมา แล้วพอได้ยินพี่เขาคุยกันแบบนั้น ก็เลยบอกกับพี่เขาว่า ผมอยากจะขอไปด้วย อยากจะไปหาประสบการณ์ ไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำ แล้วหลังจากที่บอกพี่เขาไป พี่เขาก็ยินดี ซึ่งตัวของพี่ต้นที่เป็นญาติเนี่ย แกก็บอกเหมือนกันว่าไม่เคยไป พี่ที่เป็นแกนนำก็เลยพูดว่า งั้นเดี๋ยวเราไปเดินป่าง่ายๆกัน ซึ่งป่าเนี้ยเป็นที่ที่เขาเคยไปมาก่อน เส้นทางไม่ลำบาก แล้วก็บรรยากาศเงียบสงบ ไม่มีอันตรายอะไรเลย จนเมื่อเวลาผ่านไป ก็นัดวันกันเสร็จสรรพ พอถึงวันที่จะไป แฟนของเราเนี่ย ที่เพิ่งคบกันไม่นาน เธอก็บอกว่าจะไปเดินป่าเหรอ อยากจะไปด้วย แล้วก็ให้ช่วยพูดกับพี่ต้นให้หน่อย ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรมาก ก็เลยไปขออนุญาตกับพี่ๆ พี่ๆทุกคนก็บอกว่า ไปได้ ไม่มีอะไรหรอก ป่าไม่อันตรายอะไร แต่ก็ขอมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า ถ้าไปแล้ว ห้ามเป็นภาระของคนส่วนใหญ่ แล้วบอกอะไรก็ขอให้เชื่อฟัง แล้วก็ต้องทำตามพี่ที่เป็นคนนำ ห้ามทำอะไรที่ไม่สมควร ตอนนั้นก็ตกลง ไม่มีอะไร จนถึงวันที่ออกเดินทาง ทุกคนก็นัดเจอกันที่บ้านของพี่ต้น โดยที่เรากับแฟน ก็นั่งรถเพื่อนของพี่ต้นไป วันนั้นเขาก็ขับออกไปที่จังหวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นจังหวัดที่ไกลจากกรุงเทพ หลายร้อยกิโลอยู่เหมือนกัน วันนั้นเมื่อขับไปเรื่อยๆ พอไปถึงจังหวัดนั้น ก็ไปพักที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านที่ตั้งอยู่นอกเมือง ที่เพื่อนของพี่ต้นเป็นคนจองเอาไว้ เพื่อพักผ่อนในคืนก่อนหน้าที่จะเข้าป่า ซึ่งโฮมสเตย์แห่งนั้น เท่าที่จำได้เนี่ยคือ มันเป็นโฮมสเตย์ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก แล้วก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ ทำให้ในช่วงกลางคืน ด้วยความที่มันไม่มีไฟฟ้าเนี่ย ก็เลยต้องใช้ตะเกียง แล้วก็กางมุ้งนอนกัน จนถึงในรุ่งเช้า หลังจากตื่นมาทำอะไรเสร็จ รับประทานอาหารเสร็จ พวกเขาก็ช่วยกันเอาของลงจากรถกระบะ แล้วก็เตรียมข้าวของที่จำเป็น แล้วก็จัดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เพื่อนของพี่ต้นบอก แล้วในตอนนั้นเองเนี่ย ก็พบว่าพี่ตี ซึ่งเป็นพี่ที่โตสุด เป็นเพื่อนของพี่ต้น ซึ่งคนคนนี้ประกอบอาชีพโปรแกรมเมอร์ด้วย แล้วก็เป็นคนที่พามา ดูยังไงก็เชื่อแต่วิทยาศาสตร์ พระก็ไม่ห้อยแม้แต่องค์เดียว แต่เขากลับหยิบธูปขึ้นมา แล้วก็ยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็ท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้ ก่อนจะส่งธูปให้ทุกคน แล้วก็บอกให้จุด เขาบอกเลยว่า ให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็เดินตามเขามา แล้วพอเดินไปเรื่อยๆ เขาก็ไปหยุดที่ทางเข้าป่าที่อยู่ด้านหลังโฮมสเตย์ ซึ่งจากจุดนั้นจากบ้านไปถึงป่า น่าจะห่างประมาณครึ่งกิโล แล้วเขาก็บอกกับทุกคนว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยมายืนอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำใจให้สงบ หลับตายืนอยู่แบบนั้น ตอนนั้นเขาก็ทำตาม จนเวลาผ่านไปประมาณ น่าจะสักสามนาที แล้วพี่ตีก็ให้ทุกคนพูดบางอย่างตามเขาออกมา วันนั้นพี่ตีพูดประมาณว่า อยากจะขอเข้าไปเที่ยวป่า ซึ่งถึงแม้จะเป็นป่าที่ไม่ลึกมาก แล้วพวกเราทุกคนจะเดินเข้าไปไม่ไกล แต่ก็อยากให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยดูแลพวกเราด้วย แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ลบหลู่ จะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมทุกอย่าง แล้วถ้าหากเข้าไป ถ้าจะเอาอะไรออกมาจากป่า ก็จะต้องไหว้ขอทุกครั้ง จะไม่เอาออกมาโดยพลการ แต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้รู้สึกแปลก กระอักกระอ่วนใจ เมื่อตัวของเขาเนี่ย เหลือบมองไปที่แฟนที่ขอตามมาด้วย ที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็พบว่าเธอไม่พูดตามพี่ตีสักคำเลย แล้วก็เอาแต่ยืนเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น จนหลังจากนั้น พี่ตีแกก็ท่องคาถาอีกสองสามอย่าง ซึ่งเป็นคาถาสั้นๆ ท่องตามได้ไม่ยาก แล้วก็ให้เอาธูปมาปักรวมกัน แต่ในตอนนั้นเองเนี่ย แฟนของเขาที่ยืนอยู่ด้านหลังก็ส่งธูปมาให้ แล้วก็หันไปกดโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่า เธอ เอาธูปของเราไปปักให้หน่อย คือเหมือนกับเธอไม่สนใจเลย กับขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นก็ช่างมัน จนหลังจากนั้น ก็มีกฎอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎที่ทุกคนรู้กันก็คือ เวลาที่เข้าไปข้างในแล้วเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมีคนเรียก หรืออะไรก็ตามแต่ ที่ไม่ใช่เสียงของสัตว์ตามปกติ หรือไม่ใช่เสียงของพวกเราเอง ห้ามขานรับ และก็ห้ามทักเป็นอันขาด แล้วเวลาที่เดินไป ก็อย่าเดินออกนอกเส้นทาง ให้เดินตามกันไปเท่านั้น ถึงตอนนั้นหลังจากทุกอย่างเสร็จ ก็เป็นเวลาประมาณสักสิบโมงแล้ว พี่ตีก็บอกว่า โอเค งั้นเรามาออกเดินทางกันได้แล้ว ทุกคนก็เลยแบกกระเป๋าขึ้นบ่า แล้วก็เดินเท้ากันเข้าไปด้วยกัน วันนั้นก็เดินกันเข้าไป พี่ตีเป็นคนเดินนำ แล้วเพื่อนๆเดินตาม ส่วนพี่ต้นเดินปิดท้าย ซึ่งพอเดินเข้าไปเรื่อยๆก็พบว่า มันเป็นเส้นทางธรรมดาเลย คือเดินง่ายๆ แทบจะง่ายกว่าเดินในภูกระดึงด้วยซ้ำ วันนั้นก็เดินกันไป แต่เอาเข้าจริงๆในใจลึกๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่า ป่าแห่งนั้นต้นไม้มันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความชื้นมาก ทำให้มัน บดบังแสงแดดที่ส่องเข้ามา แล้วบรรยากาศภายในป่าเนี่ย เขาบอกว่า แม้มันจะเป็นช่วงกลางวันก็ตาม แต่มันทึบ น่ากลัว แล้วก็ขนลุกมาก จนเวลาผ่านไปอีกสักพัก หลังจากที่เดินกันไป พี่ตีก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวหยุดพักผ่อนกันที่จุดนี้ดีกว่า เพื่อจะได้ทำธุระต่างๆ นั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวกัน จนหลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนก็ทำทุกอย่างเสร็จ น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สักบ่ายสองครึ่ง ทุกคนก็เก็บของแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ แต่ในคราวนี้เองเนี่ย แฟนที่ตามมาด้วย ไม่รู้ว่าเธอทำอะไร แต่เก็บของช้าสุด มันก็เลยกลายเป็นว่า เราเนี่ย ให้แฟนเดินอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็เดินปิดท้ายแถว พอหลังจากที่ออกเดินไปอีกครั้ง ก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวน้องขยับไปข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวพี่ปิดท้ายให้เอง แต่ด้วยความที่เกรงใจ ก็เลยปฏิเสธพี่เขาไป เพราะไม่อยากเป็นภาระอะไรด้วย ตอนนั้นเมื่อเดินไปต่อ โดยที่แฟน เป็นคนรองสุดท้ายเดินอยู่ข้างหน้าเรา แล้วข้างหน้าก็เป็นพี่ๆ ที่เดินห่างกันประมาณ สองถึงสาม เมตร จนเมื่อเดินไปได้สักระยะประมาณหนึ่ง ก็เริ่มรู้สึกว่า จากป่าที่มีเสียงจิ้งหรีดเสียงเรไร ร้องกันละงม อยู่ดีๆ มันเหมือนกับเป็นป่าปิด คือลมทุกอย่างมันเงียบสงบเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงฝีเท้าของตัวเอง และก็พี่ๆทุกคนที่เดินนำกันไป แล้วตอนนั้นเนี่ย ปรากฏว่า พอเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ มันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็คือ เขาได้ยินเสียงแปลกๆเสียงหนึ่ง คือเป็นเสียงเหมือนกับมีคนหลายคน กำลังพูดคุยกันเสียงดัง แต่ไม่ใช่เสียงของพี่ๆ ดังก้องอยู่ในป่าแห่งนั้น ตอนนั้นก็ไม่รู้แล้วว่า อันนี้คือเรื่องจริง หรือว่าเราหูฝาดไปเองคนเดียว ก็เลยพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ก็ฟังไม่ออกว่าเขาคุยอะไรกัน จับใจความไม่ได้เลย จนในบางครั้งก็แอบคิดว่า เสียงเนี้ยมันเหมือนกับเสียงพระสวด บางครั้งก็กลายเป็นเสียงหัวเราะ บางครั้งก็เป็นเหมือนบทสวดอิสลาม แต่พอได้ยินก็จำกฎของพี่ตีได้ดีก็คือ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร จะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามสนใจ ห้ามทักเป็นอันขาด แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม หลังจากได้ยินแบบนั้นปุ๊บ แฟนที่เดินอยู่ข้างหน้า ก็หันมาเลย ถามขึ้นมาเลยว่า เฮ้ยเธอ ได้ยินเสียงคนคุยกันปะ เสียงมันมาจากไหนอะ พอแฟนหันมาถามแบบนั้นปุ๊บ ก็ตกใจเลย ก็เลยดุออกไป บอกว่าอย่าทักไง ที่พี่ตีเขาบอก ไม่ได้ฟังเหรอ แล้วพอเท่านั้นแหละ เธอก็หงุดหงิดเลย แล้วก็พูดขึ้นมาว่า โอ๊ย เธอนี่งมงายจริงๆ แค่หยอกเล่น แล้วเสียงนั้นน่ะ มันคือเสียงที่พี่ข้างหน้าเขาคุยกันมั้ง ไม่ได้ยินหรือยังไง พอแฟนหันมาพูดแบบนั้นปุ๊บ ก็อึ้งเลย จนรู้สึกไม่ดี แต่เมื่อมองไปข้างหน้า ก็เห็นว่าพี่ๆทุกคนเดินคุยกันอยู่จริงๆ ก็เลยเออ โอเค สงสัยเป็นเสียงของพี่เขาจริงๆ แต่ในใจลึกๆแล้ว ก็รู้อยู่แก่ใจว่า เสียงเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่เสียงของพี่เขาหรอก แต่เป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ ที่ดังอยู่ในป่า ตอนนั้นก็ช่างมันแล้ว ก็เดินตามต่อไป แต่ปรากฏว่า พอเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ จากเสียงพูดคุยที่ได้ยินเนี่ย มันเริ่มหนักมากขึ้น แล้วในคราวนี้ มันกลายเป็นว่า มันเหมือนกับมีเสียงฝีเท้าคน เดินตามมาจากทางด้านหลัง ทั้งๆที่เราเนี่ย เป็นคนเดินอยู่ท้ายสุด คือถ้ามีคนเดินตามมาจริงๆ มันก็ไม่ใช่พวกเราอย่างแน่นอน พอคิดแบบนั้นปุ๊บ ก็เลยตัดสินใจหยุดเดิน แล้วก็หันกลับไปมอง แต่ปรากฏว่า พอเราหยุด เสียงข้างหลังมันก็หยุดด้วย ตอนนั้นก็ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ช่างมัน ช่างมันเป็นรอบที่ลานแล้ว จนเดินไปเรื่อยๆ ถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็น ก็เดินไปถึงจุดหมาย ที่พี่ตีบอกว่า ตั้งใจว่าจะเอาจุดเนี้ย เป็นที่พักของพวกเรา ตอนนั้นที่เห็นก็คือ มันเป็นลานโล่งๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อยู่ใกล้กับลำธาร แล้วบรรยากาศแม้จะดูสดชื่นเนี่ย แต่ก็รู้สึกว่ามันดิบชื้นจนน่ากลัว เหงื่อออกไปหมด แล้วก็หายใจลำบากไปหมด หลังจากนั้น พี่ๆเขาก็ช่วยกันก่อกองไฟ แล้วก็ช่วยกันกางเต็นท์ แล้วก็บอกให้เราช่วยกันออกไปหาฟืน ตอนนั้นก็เดินตามพี่เขาไป ไปหาไม้หาอะไรมา จนหลังจากที่กลับมา ก็ช่วยกันขุดหลุม แล้วก็เอาผ้าใบมากั้นเป็นเหลี่ยม เป็นคอกสูงขึ้นมาประมาณถึงเอว โดยที่พี่เขาบอกว่า ถ้าจะทำธุระส่วนตัว จะถ่ายหนักถ่ายเบา ขอให้ทำตรงนี้เท่านั้น แล้วในช่วงเวลากลางคืน ขอให้อยู่ในที่ที่มีแสงไฟ ให้แสงไฟจากกองไฟส่องถึง อย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวเด็ดขาด เราก็โอเค เพราะกฎมันเบสิกมาก ยังไงก็ต้องทำตามอยู่แล้ว จนถึงในดึกคืนนั้น หลังจากกินข้าวกันเสร็จ ก็แยกย้ายกันเข้านอน เพราะเดินมาทั้งวันก็เหนื่อยล้ากันหมด พอถึงจุดนั้น ก็ต้องบอกเลยว่า พอฟ้าเริ่มมืด สำหรับคนที่ไม่เคยมา ก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก เสียวสันหลังยังบอกไม่ถูกเลย คือบรรยากาศมันเงียบน่ากลัว จะมองไปทางไหน มันก็มีแต่ความมืด จนจินตนาการตัวเองมันพาหลอนไปทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงประมาณสี่ทุ่ม ก็เข้านอนกันหมดแล้ว เราก็นอนอยู่กับแฟนในเต็นท์ จนเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง แฟนก็ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่า เธอเนี่ย อยากจะทำธุระส่วนตัว แล้วก็ขอให้เราออกไปเป็นเพื่อนหน่อย เราก็โอเค แล้วก็เดินพาออกไป ไปตรงหลุมห้องน้ำที่ขุดกันเอาไว้ แต่พอไปถึงปุ๊บ หลังจากที่แฟนยืนมอง แล้วก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง เธอก็หันมาบอกว่า ไม่เอาอ่ะ เธออาย ไม่กล้าทำธุระตรงนี้ เพราะพี่ๆอยู่กันเยอะ อยากจะเดินเข้าไปในป่าลึก แล้วก็ขอให้เราเดินเข้าไปกับเธอด้วย พอเธอบอกแบบนั้น ตอนนั้นก็เลยบอกเลยว่า ไม่อยากให้เข้าไปเลย เพราะพี่เขาก็เตือนตลอด ว่าอย่าออกไปจากแสงไฟ แล้วก็อย่าเดินไปไหนมาไหนกันเอง แต่เธอก็บอกว่า เธอเป็นผู้หญิง เธอไม่กล้าทำอะไรตรงนี้ แล้วก็ขอร้องจริงๆว่า ให้พาเธอออกไปหน่อย เดินออกไปอีกสักนิดก็ยังดี พอเธอพูดแบบนั้นก็เลยจำใจ ต้องเดินกลับมาเอาไฟฉาย แล้วก็เดินออกไปพร้อมกับเธอ ถึงจุดนั้นเนี่ย หลังจากที่เดินกันออกมา ก็ส่งไฟฉายให้เธออันหนึ่ง แล้วก็เดินนำหน้าเธอไป เท่าที่จำได้ก็คือ ไปทางทิศตะวันตก ที่พอจะมีทางเดินเล็กๆ แล้วก็จำได้ เพราะเมื่อตอนเย็น เพิ่งเดินออกมาหาฟืน จนหลังจากเดินไปได้สักระยะหนึ่ง ทุกอย่างมันก็เงียบหมดเลย จนเหมือนกับว่า ป่าแห่งนั้นเนี่ย มันมีแค่เรากับแฟนสองคน ถึงตอนนั้น น่าจะเดินห่างจากเต็นท์ไปประมาณสัก ยี่สิบเมตร เราก็หยุดยืนที่ข้างต้นไม้ใหญ่ แล้วก็หันหลังกลับมา บอกแฟนว่า โอเค เธอไปทำธุระหลังต้นไม้ตรงนี้แหละ ซึ่งเธอก็เดินไป แล้วก็ทำธุระ ในใจตอนนั้นก็คือ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ยืนมองนู่นมองนี่ แต่ก็แอบคิดว่า เออ อยากให้เธอรีบทำธุระให้เสร็จเร็วๆ ตอนนั้นก็ยืนไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ย ก็รู้สึกว่า เสียงแฟนที่อยู่ด้านหลังต้นไม้ เธอเงียบหายไปเลย พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ก็เลยตะโกนถามออกไป เธอ เสร็จหรือยัง ยังอยู่หรือเปล่า แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม หลังจากที่รู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วเนี่ย แต่พอเรียกปุ๊บ ทุกอย่างเงียบสงบเลย ไม่มีเสียงเธอตอบกลับมา ก็เลยตัดสินใจหันกลับไป แล้วก็มองหาเธอ แต่เมื่อมองหาเท่านั้นแหละ สิ่งที่เห็นก็คือ มันมีแต่ความว่างเปล่าหมดเลย ณ จุดนั้นก็คือ แฟนของเราเนี่ย เธอหายไปแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่า เธอหายไปไหน แล้วหายไปได้ยังไง กับช่วงเวลาแค่ สองถึงสาม นาที แล้วในตอนนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่า หลังจากที่มองลึกเข้าไปในป่า เรากลับไปเห็นแสงไฟ เป็นแสงไฟแวบไปแวบมา ส่องขึ้นไปด้านบน มันเหมือนกับว่า แฟนของเขาเนี่ยกำลังถือไฟฉาย แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านใน จนไฟมันส่องขึ้นไปด้านบน พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็ตกใจมากเลย ด้วยความเป็นห่วงแฟน ก็เลยกึ่งวิ่งกึ่งเดินตามเข้าไป แล้วถึงณจุดนั้นเองเนี่ย เขาบอกว่าพอเข้าไปถึงปุ๊บ สิ่งที่เห็นในวันนั้น มันทำให้ขนลุกมาก แทบจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเลย คือเขาได้เห็นว่า แฟนของตัวเองกำลังร่ายรำอยู่หน้าศาลพระภูมิศาลหนึ่ง ลักษณะเป็นศาลเก่าๆ มีเถาวัลย์มีรากไม้ขึ้นเต็มไปหมด โดยที่ศาลหลังนั้นสูงจากพื้นขึ้นมาถึงเอว แล้วแสงไฟที่เห็นก็คือ มันมีมือแฟนของเราเนี่ยกำลังถือไฟฉาย แล้วก็จีบมือคว่ำไปมา ณ จุดนั้นก็คือ ไม่รู้แล้วว่าทำไมแฟนถึงทำอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่รู้ก็คือ มันไม่ปกติแล้ว แล้วก็น่าจะมีอะไรบางอย่าง เข้ามาสิงร่างของเธอ ก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเนี่ยจะต้องดูแลเธอให้ได้ จะวิ่งเข้าไป แล้วจะดึงร่างของเธอออกมา แต่ในตอนนั้นพอคิดแบบนั้นปุ๊บ ขณะที่กำลังจะก้าวเข้าไป พอเดินเข้าไปได้สักประมาณสิบเก้าเกือบที่จะถึงตัวของแฟนแล้ว ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านหลัง เป็นเสียงเรียกชื่อของเรา แล้วเมื่อหันกลับไปปุ๊บ ก็เห็นพี่ตีกับพี่อีกหลายๆคนที่มาด้วยกันกำลังวิ่งลุยป่าเข้ามา แล้วก็ตะโกนบอกว่าให้ถอยหลังกลับมา แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหม เขาบอกว่าในจุดนี้เนี่ย เมื่อหันหลังกลับมาเห็นพี่ปุ๊บ แล้วหันหน้ากลับไปอีกที สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า มันแทบทำให้เป็นลมหมดสติเลย สิ่งที่เห็นก็คือ เขาเห็นศาลพระภูมิหลังนั้น มันตั้งอยู่ก้นเหว เป็นหน้าผาตัดลึกลงไป น่าจะสูงประมาณสักสิบเมตร คือถ้าคิดให้เห็นภาพ จากพื้นถนนถึงสะพานลอย ห้าเมตร ถ้าสิบเมตรก็คือสองเท่า คือถ้าหากก้าวขาไปอีกก้าวเดียว ก็คือจะตกลงไปข้างล่าง แล้วก็เสียชีวิตแน่นอน แล้วพอมองลงไป สิ่งที่อยู่ก้นเหว ที่อยู่ข้างๆกับศาลหลังนั้นก็คือ มันเป็นเหมือนกับเงาดำๆ มีจำนวนมากมายเลย แต่ลักษณะของมันคือ มันไม่น่าจะใช่คน แล้วทุกตนนั้นก็กำลังแหงนมองขึ้นมา หลังจากที่ยืนอึ้งอยู่แบบนั้น พี่ๆหลายคนที่วิ่งลุยกันเข้ามาก็เลย ช่วยกันลากตัวเราออกไป โดยที่ตอนนั้นยอมรับเลยว่า สติแตกไปหมดแล้ว และก็เรียกหาแต่ชื่อแฟนของตัวเอง เพราะคิดว่าเธอตกลงไป แต่ในตอนนั้น พอเราออกมาถึง มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ปรากฏว่า พอออกมาถึงกองไฟเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นแฟนของตัวเองกำลังนั่งกินกาแฟ และก็หัวเราะด้วยความชอบใจ ตอนนั้นอึ้งเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟัง ก่อนที่แฟนจะบอกว่า ตอนที่เธอปลดทุกข์เสร็จ เธอตั้งใจจะแกล้ง ด้วยการเดินอ้อมหลังต้นไม้ตรงนั้น แล้วก็หนีกลับออกมาก่อนเลย เพื่อจะแกล้งให้เราหาไม่เจอ เพราะเธอรู้ว่าเราเป็นคนขี้กลัว แล้วก็มีอาการแปลกๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่า ผมจะเจอเข้าจริงๆ แล้วอีกแค่ก้าวเดียว ผมจะต้องตายแล้วจริงๆ ถึงจุดนั้นก็เลยอึ้งเลย ไม่คิดว่าแฟนจะทำกับเราแบบนั้น พอถึงในเช้าวันถัดไป พี่ๆก็บอกว่าพอแล้ว เรากลับไปข้างนอกกันดีกว่า เรากลับบ้านกันดีกว่า ก็เลยออกมาจากป่ากันเลย พอออกมาถึง ก็เลยให้คนเฒ่าคนแก่มาช่วยทำพิธี มารดน้ำมนต์ให้ ซึ่งคนเฒ่าคนแก่แถวนั้นก็บอกว่า พื้นที่แถวนั้น มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกติแล้ว ไม่มีใครกล้าลบหลู่ แม้แต่คนในพื้นที่เองเนี่ยก็ยังแทบไม่กล้าเลย ซึ่งสถานที่เนี้ยถ้าบอกสถานที่ไป ทุกคนรู้จักอย่างแน่นอน สุดท้ายจากเหตุการณ์นั้น ก็โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต ซึ่งในท้ายที่สุดก็เลยอยากจะฝากเอาไว้ว่า ใครที่เริ่มเดินป่าอย่าทำอะไรแผลงๆ ซึ่งสิ่งที่คนเล่าเจอมา ขนาดแค่เข้าไปไม่ลึกมาก ก็ยังเจอกับสิ่งที่น่ากลัว ถึงขนาดที่ว่าอีกแค่ก้าวเดียว ก็จะเสียชีวิตของตัวเองไป ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเจ้าที่เจ้าทาง หรือผีสางอะไรที่อยู่ด้านใน ที่อาจจะโดนลบหลู่จนไม่พอใจแล้วก็เกือบจะเอาชีวิตไปแบบนั้น จนหลังจากกลับบ้านมาปุ๊บ พอไปเล่าทุกอย่างให้ที่บ้านฟัง พ่อก็บอกว่า ท่านไม่ยอมแล้ว สั่งให้ผมเลิก แล้วก็ไม่ให้คบกับผู้หญิงคนนี้อีก